ได้แล้ว อะไรแม่สลิดใหญ่ เอาเอาใส่ด้วยนี่ นี่ ไม่ใช่พงาบพงาบ ดีเด้อ เขาจับโอ้โหแบบ ผมเห็นแล้วผมก็กลัว ตกปลายามเย็นกันอีกแล้วครับสำหรับบ้าน บนระเบียงบ้านริมน้ำครับ วันนี้แม่เขามาตกด้วย นั่งสบายสบายกินลมชมวิวครับน้ำกำลังขึ้น คลื่นซับซ่าซับซ่าครับ ครับตกปลาให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูกันนะครับ ชีวิตคนริมน้ำอยู่กันยังไงนะครับสบายสบายครับกับข้าวเรา ไม่ต้องซื้อนี่คือตลาดสดของเรานะครับ สดสดนี่ดิ้นกระเดียวเนี่ยโดนนิ้วแล้วมึงจะรู้ซึก ภาพบรรยากาศบนระเบียงบ้านของเรานะครับ นี่ นี่เราจะขึ้นไว้นะครับ บรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับ ส่วนในเจ้าอ้วนก็หลับปุ๋ย ไอ้เจ้าอ้วน นอนสบาย สบายเหมือนแมวเลยมึงอ่ะ ได้ไหม โดนปะ กระบี่ เป็นเหยื่อหมึกกับกุ้งครับ ทะเลน้ำกำลังขึ้นนะครับ กำลังจะท่วมโขดนะครับแต่ตามร่องก็ตกได้แล้วนะครับระเบียง ระเบียงบ้านเรา ต้องใช้ความอดทนสักหน่อยนะครับทาง นั่งตากลมชมวิวครับมองดูทะเลดูเรือ นะครับบรรยากาศ นะฝั่งโน้นก็เขากำลังบำรุงซ่อมแซม ยืดต่อ เพื่อไว้รองรับลูกค้าเหมือนกันนะครับ ลงเสาใหม่ ครับยื่นออกมาต่อลงมาชายเล รอชมผลงานกันต่อไปครับว่าจะเป็นแบบไหน ส่วนของเราก็ได้นั่งตกได้ ที่แม่ก็นั่งตกอยู่ตรงนี้ นะครับนั่ง สบายไป น้ำกำลังขึ้นครับ อืมว่างๆแม่บ้านผมก็จะชอบมานั่งตกนี่ครับ อืม ตก อืมกว่าจะค่ำกว่าจะมืดจะค่ำไม่ได้ไปไหนก็นั่งตกปลาอยู่ระเบียงบ้านนี่แหละครับ นะครับส่วนด้านนอกก็จะเป็นโรงเก็บอวนของเรานะครับทางที่ลงมาก็ อยู่ประมาณนี้ครับ เวลาลูกน้องมารวมกันคนมันเยอะครับช่วงนี้ออกเรือไปแล้วนะครับ นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับทุกท่านที่อยากจะมาร่วมตกปลาตรงนี้เป็นหลังคานะครับฝนตกก็ไม่เปียกครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะมุงหลังคาเหมือนกันช่วงว่างๆเดี๋ยว ค่อยมุงนะครับตอนนี้ใช้แสแลม ไปก่อนนะครับหางบก่อนหางบก่อน นะครับแม่บ้านเขาตก นะครับชอบจริงๆเลย ไม่ให้ตกก็ตกเหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะทำอะไรกันครับนั่งลมพัดเย็นๆตากอากาศเย็นๆบนระเบียงบ้าน เดี๋ยวผมก็จะไปนอนเล่นพักผ่อนตรงนู้น ส่วนเจ้าอ้วนหลับแล้วหลับอีกนะครับ โดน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  สลิดป่ะอ้าหลุด หลุดไปแล้วครับ ไม่เป็นไรหรอก น้ำกำลังขึ้น ครับ บรรยากาศทะเลช่องแสมสารนะครับตอนนี้เราอยู่บนระเบียงบ้านนะครับ อืมเรือจอดกันหลายลำนะครับบรรยากาศ ฤดูเข้าช่วงฤดู อ่า มรสุมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ไม่ใช่ว่าคลื่นลมมันจะจัดทุกวันนะครับ อ่าเป็นบางวันนะครับบางวัน นะครับตอนนี้ลมเงียบแล้วครับ ดูแค่นี้ก็รู้นะครับ ไซปลากำลังกินเลยปลาเนี่ย สลิดตัวก็ใหญ่ไอโก้ก็ตัวใหญ่ ปลาขี้ตังครับทางใต้เขาจะเรียกปลาขี้ตังนะ ส่วนทางบ้านเขาจะเรียก ปลาไอโก้นะครับไอโก้มีลายอย่าให้ได้โดนทิ่มนะครับ อย่าให้ได้โดนทิ่มทิ่มไปแล้วโหขอร้องขอร้อง อุ้ยอุ้ยนะครับ ผมโดนมาแล้วผมถึงเข็ดนะครับ เข็ดมากเลย นะครับไม่ตกด้วยไม่จับด้วยนะครับ จวน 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 โอ้ยนอนจังเลยเจ้าอ้วน ไม่รู้สึกรู้สาเลยเราอ่ะแหนมาแย่อีกอย่ายุ่งอย่ายุ่งเหรอ อ่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งเหรอ อ่าไม่ยุ่งแล้วพ่อไม่ยุ่งแล้ว นอนนอนนอน ตากลมครับเย็นสบายนะครับเจ้าอ้วน โต๊ะ เข้าคู่เลยเหรอ ปลากำลังเข้าน้ำกำลังขึ้น เอาไหวไม่ไหว เอาอันนี้อะไรโอ้สลิดใหญ่ น้องแม่
สลิดสลิด
สลิดปอด นี่โอ้โหสลิดใหญ่ทั้งคู่เลยอ่ะ สวยงาม ปลาบนบ้านครับอ่ะ ไม่ว่ากันนะครับ ผมก็จะถ่ายทอดให้ให้ดูว่าชีวิตวิถีคนริมน้ำของเราทำอะไรได้มั่งนะครับ กว่าจะมืดกว่าจะค่ำ อืม อืม เพราะว่าผมตกไม่ได้ ไม่ใช่ว่าตกไม่เป็นนะครับแพ้สลิด <laughs> อืมคนชอบตกป้าย
กินพร้อมกันเลยอ่ะ
เออมามาฝูงนะมั่งแม่ ระวังโดนเนื้อเด้อ ต้องลองครับ มันต้องลอง นะครับรอ เอฟ ซี ทางบ้านอยู่นะครับ มาเที่ยวหา นะครับ มาตกได้ เอาแค่มีคันชิงหลิวนะครับ ชิงหลิวก็ตกได้แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
ปั่นไม่ได้นะมาตรงนี้ปั่นไม่ได้
<laughs> คันฝรั่งป่าไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันเป็นโขดครับ ตีไปก็เสีย นะครับ ตกอยู่ข้างบ้านจริงๆนะครับ หย่อนลงนี่เลย อืมพอน้ำขึ้นแล้วไม่รู้มาจากไหน เหมือนผมถ่ายให้ลงลงให้ชมเวลากลางวันก็น้ำมันแห้งโคตร นะครับ โอ้สี่ตัวเกือบ ปิดท้ายไอ้นี่เลย ปิดท้ายตัวปิดจุดตะกร้าเลยอ่ะสี่ตัวอย่าดิ้นสิเฮ้ยเดี๋ยวโดนมือกู อืม เอฟซีทางบ้านกำลังดูอยู่ร้องโอ้เรียบร้อยเลยนะ อืม นี่ก็โอ้ย สดจริงๆนะครับ ตลาดสดของเราเฮ้ยโดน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 ลากอีกแล้ว ตัวใหญ่อะโอ้ยเรียบร้อย ตัวมันใหญ่อะ
ตัวมันใหญ่จัด
เออเอาพันกัน <laughs> เกาหัวยิกยิกขาดเหรอเบ็ดขาดแม่
นะครับ
เบ็ดขาดโอ้เสียดายจังโอ้โหวิ่งลากเข้าไปนู่น เรียบร้อย <laughs> เบ็ดขาดมาเอาใหม่มาเอาใหม่เอาชุดใหม่ มาเอาใหม่มาเอาใหม่
อ้อหลุด
<laughs> ปลาปลาโก้กำลังเข้ามาครับเป็นฝูงเลย เดี๋ยวต้องรอให้น้ำท่วมโขดดีๆก่อนนะครับ กินดี นะครับ ยิ่งเย็นยิ่งกินนะครับ อืมโขดยังเล่นน้ำอยู่เลย ตัวมันใหญ่นะวันนี้เนาะ สลิดมีตัวใหญ่ๆไม่มาเป็นฝูงเลย ใจจดใจจ่อเหมือนนกกระยางเลยอ่ะ <laughs> เหมือนนกกระยางกำลังจะจิกปลา
เกี่ยวเหยื่อ
โดนโดนทีนี้โดนโดนอยู่อย่าให้กาดเด้อเลี้ยงไว้ก่อนโอ้ยมาเป็นแพเลยนู่นน่ะมาเป็นฝูงเลยตามกันมานู่นน่ะไอ้โก้ไอ้โก้ โอ้โหมาเป็นฝูงใหญ่เลยแม่
เออก็นั่นน่ะฝูงนี้ฝูงใหญ่
อืมยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น อืม มันเป็นชิงหลิวว่าคันมันอ่อนมันยกยากหน่อย โอ้โห นะครับมาสนุกกันครับมา ถ้าอยู่บ้านก็ยินดีต้อนรับนะครับมา
ชอบมากินตอนมืด
อืม แต่กว่าจะได้ตกได้ก็ช่วงเย็นนะเวลาตอนนี้ก็ปาไปเท่าไหร่แล้วเหมือนเมื่อวานเลยครับ หกโมงกว่า นะครับหกโมง นะครับฝ่าน้ำจะขึ้นมาถึงครับ ที่พักก็ดูในช่องเอานะครับเนาะที่พัก แม่ยังไม่มีที่พักให้นะครับอืม ยังไม่ได้ทำหางบก่อนแม่บอกหางบก่อน <laughs> โอ้ยมาฝูงใหญ่เนาะเมื่อกี้เนาะ ตามกันมา เดี๋ยวต้องรอให้น้ำเต็มดีครับตรงนี้เป็นโขดแดงๆอยู่เลยครับนี่
เจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ รอติดตามรับชม นะครับแทบทุกคลิปก็ว่าได้ให้ความสนใจ อย่างมากเลยนะครับก็นี่ครับชีวิตวิถีบ้านริมน้ำของเรานะครับ
ไปบอก
นะครับก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับก็ยัง รอเติมแต่งสังกะสีนะครับเพราะจะเข้าฤดูหน้าฝนแล้วครับ ก็จะต่อสังกะสีเหมือนฝั่งนี้ครับ นะครับ ก็นั่งตกได้นะครับผมก็จะ คอยถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูกันนะครับเผื่ออยากมาเที่ยวทะเล นะครับมานั่งตกปลาจิบเบียร์ จิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะครับ เราก็ตกปลาไปด้วย เตาหม้อเรามีครับตรงนี้นะครับนั่งทำกินกันได้นะครับ สบายๆนะครับถ้าสะดวกก็จะอยู่ต้อนรับนะครับ ถ้าไม่ได้ออกทริปทะเล โดนโดนโดนฝูงมาเพื่อฝูงอีกแล้วนู่นน่ะมันตามกันมาแม่โกะ
ก็นั่นแหละมัน
เออ
ก็บอกฝูงใหญ่
อือหือโอ้มันเขาละในบ้าน นี่ โอ้ยจับเองเด้อจับเองโอ้แป๊บเดียว ว้า โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับโอ้โห หกตัวปิดตูดเลยหกตัวโอ้โห ใกล้มากไม่ได้เดี๋ยวโดน โดดมาทิ่มมืออีก สุดๆๆๆๆครับ ให้แม่บ้านกับแม่เขาตกเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงไลฟ์สดนะครับ